เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาเลยนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาสรุปข่าวสาร patch สองจุดสาม ภายใน สาม นาทีกันนะครับ โอ้โหสระอาและเลข สาม ต้องมาแล้วฮะจังหวะนี้พบกับผมเป็นผู้บรรยาย yume คนเดิมครับผมอ่ะเริ่มกันที่ระบบตู้เลยแล้วกัน ตู้ใน patch สองจุดสาม นะครับ มี rerun ทั้งหมด สอง ตัว นั่นก็คืออัลเบโดแล้วก็ยูรานะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้มาพร้อมกันนะฮะส่วนอีกตัวตัวใหม่ก็คือเอ่อเป็นอิโต้แล้วก็โกโร่ที่อยู่ตู้หลังนะครับ อ่ะทีนี้ตู้ rerun ที่มันมา สอง ตู้เนี่ยคือมันนับ rate รวมกันนะครับ หมายความว่าเมื่ออัปเดต patch สองจุดสาม ปุ๊บมันจะมีให้คุณเลือกเปิดเลยว่าคุณอยากได้อัลเบโดหรือยูรานั่นเอง ซึ่งถ้าคุณเปิดตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันจะนับ rate รวมกันนะครับ เช่นคุณเปิดอัลเบโดไปแล้ว ห้าสิบ แล้วคุณไปเปิดตู้ยูราต่ออีก สี่สิบ เนี่ยให้มันถึงการันตีเนี่ยมันจะออก ห้า ดาวแน่นอนนะครับภายใน เก้าสิบ roll คุณเปิด สอง ตู้นี้รวมกันภายใน เก้าสิบ roll เนี่ยมันจะได้ ห้า ดาวแน่นอน หนึ่ง ตัว ซึ่งจะหลุด rate หรือไม่หลุดก็นั่นแหละนะฮะ ส่วนการเรื่องการันตีก็อีก เก้าสิบ ถ้าหลุด rate แล้วอีกตัวหนึ่งก็การันตีนะครับ ซึ่งสมมุติว่าถ้าคุณเปิดตู้ยูล่ายี่สิบ ตู้อัลเบโดยี่สิบ เท่ากับว่าคุณเปิดไปแล้ว สี่สิบ roll ถูกไหมฮะ แล้วคุณเก็บ สี่สิบ roll เนี่ยไปเปิดตู้อิโต้ก็ยังได้นะครับ เพราะว่ามันจะถูกสะสมไปในตู้ถัดไปนะครับ แต่ว่า สอง ตู้ rerun นี้นับ rate รวมกันนั่นเองประมาณนี้ครับ โอ้โห นาทีครึ่งผ่านไป ต่อไปครับเราจะพูดถึงกิจกรรมนะครับ กิจกรรมเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ ห้า กิจกรรมนะครับ เป็นกิจกรรมแจกเพชร ซึ่งผมขอไม่ลงรายละเอียดนะครับ ห้า กิจกรรมนี้ก็คง สี่ร้อยยี่สิบ เพชร ทุกกิจกรรม กิจกรรมละ สี่ร้อยยี่สิบ ก็คงประมาณ สองพัน กว่าเพชรนะครับ ห้า กิจกรรมสำหรับ patch สองจุดสาม ทุกคนอย่าพลาดนะฮะ ต่อไปครับ อ่า Hangout Hangout เนี่ยมี สอง คนนั่นก็คือโกโร่แล้วก็เป่ยเป็นกิจกรรม Hangout ที่มาใหม่นะครับ ต่อไปครับ ดาบใหม่ มี สอง ดาบครับ หนึ่ง ดาบแจกฟรี หนึ่ง ดาบกาชานะครับ ดาบของอิโต้เนี่ยจะเป็นดาบที่เป็นออฟคี damage แล้วก็บวก def ส่วน perk มันคือบวก damage การโจมตีพื้นฐานนะครับ ซึ่งเข้ากับตัวอิโต้และโนเอลมากๆ ต่อไปครับ ดาบอัลเบโดก็คือดาบบวก def ที่จะทำให้ skill ธาตุแรงขึ้นทุกๆสองวิเหมาะกับอัลเบโดมากๆนะครับ สุดท้ายครับ artifact artifact ใหม่เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สอง เซต เซตแรกครับเป็นเซตของโคโคมิ ซึ่งตัว heal ทุกตัวใส่ได้นะครับ เซตนี้จะทำให้การ heal ที่มันเกินออกมาเนี่ยสามารถทำ damage ได้นะครับผม ส่วนอีกเซตหนึ่งเป็นเซต damage ของธาตุหินที่เป็นสายป้องกันนะครับ เช่นอิโต้หรือโนเอลครับ และอัลเบโดใส่ได้นะครับ ก็คงประมาณนี้สำหรับข่าวสาร patch สองจุดสามบอกเลยว่าเหลืออีกตั้ง สิบ วิเหลือเฟือนะ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับสามนาทีพอดี อิ อิ